สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดพระบรมธาตุนะครับผม อันนี้ก็เป็นหอคัมภีร์โบราณนะตรงนี้นะครับ อยู่จังหวัด กำแพงเพชรนะครับผมนะวัดพระบรมธาตุนะพระอารามหลวงนะครับ นี่เราก็ อยู่บริเวณด้านหน้ากันเลยนะครับ วันนี้ มี จุดบูชาวัตถุมงคลด้วยนะตรงนี้นะ นะครับเดี๋ยวเราพาชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูพระบรมธาตุนะบริเวณด้านในนะครับ นี่พระบรมธาตุนะ บูชาวัตถุมงคล นะครับวัตถุมงคลแท้ของวัดพระบรมธาตุนะบริเวณด้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ใครคุ้นมั่งนี่ตรงนี้ ด้านในก็จะเป็นพระบรมธาตุนะนี่ ก็ สวยสดงดงามเลยนะ สีทองอลามนะครับ ก็ อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็จะมีทำบุญนะตะเกียงธูปเทียน นะครับก็บูชาได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ บริเวณด้านในนี้นะครับดอกไม้ธูปเทียนนะ เข้าไปกราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุนะบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวพาชมวัตถุมงคลกันนิดหนึ่งนะครับ ของวัดพระบรมธาตุนะจังหวัดกำแพงเพชร นะครับว่ามีรุ่นไหนบ้าง ดิถีสมโภชพระบรมธาตุหกร้อยหกสิบหกปี นี่ซุ้มกอนะพระซุ้มกอ นะครับพระซุ้มกอ นี่ อันนี้ก็เป็นซุ้มระฆังนะครับกุ วัดพระบรมธาตุ พระรามหลวงนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้อันนี้ปีไหนพี่
ก่อนสามห้าเหมือนกันครับ
ก่อนสามห้าเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืมเป็นกู่ป่ะหรือว่าทำ
เป็นอันนี้อันนี้ อันนี้เรา เอาลงมาจากหลังคาโบสถ์หมดเลย
อ๋อเอาลงมาจากหลังคาโบสถ์หมด
ใช่ครับ
นี่พระนารายณ์แปลง กำแพงขาโต๊ะ กำแพงขาโต๊ะนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
ตัวนี้ก็จะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หมดเลยอะพี่ อืม ยอดพระยอดขุนพลด้านบนนั้นอืม
ยอดขุนพล ครับ
อันนี้ก็ซุ้มเรือนแก้วกล่องสีเหลือง ก็ราคาเดียวกันเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ราคาเดียวกัน ซุ้มเรือนแก้ว
จะมีห้าร้อยอยู่อันนี้ สามขา
อืม
อันนี้สองพันสองพันเก้า
สามขา อันนี้ก็เป็นคู่สวด ขอดูยอดขุนพลหน่อยได้ไหมพี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
อันนี้ก็เอามากูเหมือนกัน
ใช่ครับ ลองสวยๆนะ <laughs>
นะ กูเหมือนกัน บรรจุตอนไหนไม่ไม่ทราบ
ถ้าไม่ทราบว่า เราไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ เอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่ครับ เรา บูรณะโบสถ์กันตอนปีสามห้า
บูรณะโบสถ์ใหม่ ปีสามห้าใช่ไหม
ใช่ครับเรา
แสดงว่าก่อนปีสามห้าแต่ไม่ไม่รู้ปีที่แน่ชัดนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม ยอดขุนพลนะพี่
ครับ
อืม เป็นเนื้อดิน
เนื้อเนื้อผงเนื้อดิน
เนื้อเนื้อดินเผาเลยนะ
เก่าแต่เก่าไม่มาก
อืม
ประมาณสี่สิบห้าสิบปีประมาณนี้
อ๋อ
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ นี่หกเจ็ดแล้วเนาะสามห้า
ครับ
ก็สามสิบสองปี
อืม
ประมาณสี่สิบปีประมาณนี้
สี่สิบปีได้นะ
ประมาณนั้น
อืม แต่ดูสภาพมันเก่า เหมือน
ใช่
พระกุ
ว่าเขา
วัดบ้านกลาง
เขามาส่งกันแล้วว่า เก่าแต่ไม่เก่าไอ้
ยังไม่มาก
ไม่มากเก่าไม่มากอายุไม่เยอะ
อืมยังเก่าไม่มาก อืม ครับ ยอดขุนพล เออ ขอดูนี่หน่อยพี่ ซุ้มก่อ ซุ้มก่อนี่ ซุ้มก่อก็ราคาเดียวเลยนะพี่ สามร้อยเก้าสิบเก้า
จะ ดูดูไหนก่อนครับ
มี มัน มันมีกี่พิมพ์อะพี่
ทุมกอมีเยอะมากเลย
เยอะมาก
เอาเอานี้ไปก่อน
<laughs> ครับ อืม
อันนี้กุกุบรมธาตุ
อ๋อ ที่เดียวกันเลยเหรอพี่
ใช่ครับใช่ ตรงนี้ก็จะมีหลายหลายอันพิกุลก็มี
นี่พระกุ
กุเก่าๆเลยแหละไม่มีแล้วมีแต่แค่นี้
อ๋อ
ครับ
นี่นะ ซุ้มก่อ ซุ้มก่อ
ก็อันนี้
อืมอันนี้ก็ซุ้มกอเหมือนกัน
เขาจะเป็นของวัดพระบรมธาตุจะไม่มีกระหนก ถ้าเป็นของซุ้มที่อื่นจะมีกระหนก
อ๋อ
แต่ว่ากำเนิดก็อยู่ที่นี่นะครับ
อืม
ที่เขาเขาก็เอาไปไปเลียนแบบกัน
ต้นกำเนิด อืมนี่ซุ้มกอ
กำเนิดคือกำเนิดที่นี่ครับกำเนิดที่บรมธาตุ
ไม่มีกระหนกนะพี่อืมอืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็กู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้าเริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยไม่มีกระหนก แต่ซุ้มอ่าต่างๆเขาเอาไปทำก็เป็น
อ่า
ใส่กระหนกกัน
ครับอันนี้แยกพิมพ์ไหมพี่หรือว่า
อันนี้แยกพิมพ์ไหมใช่ใช่มันจะไม่ค่อยเหมือนกัน
พิมพ์อันนี้พิมพ์ อะไรเนี่ย พิมพ์หน้านาง
ฮะหน้านาง หน้านางรู้สึกว่าจะมีไม่มากมีแค่อันเดียวด้วย
อืมพิมพ์หน้านาง
นี่วัดพิกุล วัดพิกุลพิมพ์เล็ก
อืม
อันนี้ พิมพ์ อะไรเนี่ย พัก
วัดพิกุล
อันนี้พิมพ์กลาง
อันนี้พิมพ์กลาง
ฮะ อันนี้ขนมเปี๊ยะ
ซุ้มกอดำกับหมาก กับหมาก
อันนี้ขนมเปี๊ยะ
อืม อันนี้ขนมเปี๊ยะ
ตอนนี้เลยจะไม่มีใครทำ
นี่
อันนี้เราเอา อ่าระฆังจากยอดเจดีย์ลงมาทำ
อ๋อ
ทองเหลือง
ปีหกเจ็ดอ่ะพี่
หกหกอ่ะ
อ๋อหกหกใช่ไหม
อันนี้จะไม่มีใครทำระฆังเราเปลี่ยนระฆังกัน
อืม
ปีหกหกเราเปลี่ยนระฆังกันข้างบนยอดพระธาตุแล้วก็เราลงมาทำพระซุ้มกอ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นระฆังเลยใช่ไหมอ๋อเป็นระฆัง
ใช่ ฮะ
หกร้อยหกสิบหกปี
ใช่หกร้อยหกสิบหกปีบรมธาตุ
เอาเนื้อของระฆังมาทำ
ใช่ฮะ มันหลอมสร้างพระ
อืม นี่ซุ้มกอ
ระฆังนี่มันอยู่มันอยู่บนนั้นประมาณ ตั้งแต่หลวงพ่อมา
ครับ
หลวงพ่อมาปีสี่สี่
อืม
<laughs> เอาลงมาทำเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ นี่พระซุ้มกอ ต้นกำเนิดนะพี่จากที่นี่นะ
อันนี้ ใช่ที่นี่ต้นกำเนิด
โอ้
แต่อันนี้ก็จะแปลกหน่อยเพราะว่า
ปีหกหกนะเออเป็นเนื้อโลหะ
ปีหกหก เดี๋ยวโหทองเหลือง
เป็นเอ่อทองเหลือง
ครับ
ทำจากระฆังนะนี่ก็ ซุ้มกอพิมพ์หน้าเล็ก
อันนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะ เอาไปห้อยเพราะว่าเล็ก
อ๋อพิมพ์เล็ก
จะไปเลี่ยมแล้วมันจะเล็กถ้าพวกนี้จะใหญ่ใหญ่
อืม ซุ้มกอพิมพ์หน้าเล็กนี่กุ เป็นกุ
โทษทีนะ
นี่ซุ้มกอกลับมาได้ได้ครับพี่
ผมหิว
<laughs> ได้ครับ
โดนหลอกว่าจะไปงานสุดท้ายไม่ได้ไป
<laughs> ครับ
ว่าจะไปหากินอะไรที่งาน
นี่ด้านหลังด้านหลัง แต่ไม่รู้ว่าบรรจุตอนไหน แต่เพิ่งเอาออกมาปี ปีสามห้านะ ปีสามห้า กุ ด้านหลัง พระซุ้มกอนะครับ อันนี้ก็ พิมพ์กลาง พิมพ์กลาง มีมวลสารด้วย ด้านหลัง ที่นี่มีจะส่งไหมพี่ มีเหมือนกันใช่ไหม ติดต่อได้ที่ไหน
ที่ผมเลย
อ๋อ มีเบอร์แจ้งไหม
อืม ที่ค้นหา Facebook ศิษย์หลวงตาเอก
อ๋อ ศิษย์หลวงตาเอกนะ อ่าศิษย์หลวงตาเอก
พี่พี่ชื่ออะไรเดี๋ยวผมค้นหาเนี่ย พี่เอาไปลงที่ไหนเนี่ย
เลาะไปทัวร์พี่
ฮะ
เลาะไปทัวร์ไอ้ YouTube
YouTube
ใช่ครับ
เราไปทั่ว
ใช่ครับพี่ นี่นะ อันนี้ก็เป็นซุ้มก่อพิมพ์ขนมเปี๊ยะ
เดี๋ยวใส่ค่าน้ำมันก่อน
อืม
อันนี้น้ำมันนวดนะครับ น้ำมันน้ำมันเติมตะเกียงต่อชีวิตอยู่ทางนู้น อย่าเอานี้ไปต่อชีวิตนะ อันนี้นวด แสบเลยนะ
อืม พระกุพระกุทุกคนนะ มาชม พระยอดขุนพล
อันนี้ส่วนใหญ่
เก่าๆ
พวกทหารตำรวจเขาจะมา
อืม
เอาไปเหมือนเป็นเหมือน ของเขาครับ
ครับ
เหมือนยอดขุนพลนะ
อืม อืม ยอดขุนพล มีเพชรกับ พระกำแพงเพชรกับ
ครับ
อันนี้อู่ทอง สามร้อยเก้าสิบเก้า อืม มีหลายแบบเลย <laughs> พิมพ์นางพญาก็มี พิมพ์นางพญา อ่า ยันนางพญานะครับ อืม อันนี้ก็ปีหกหก
ครับ
นี่ ซุ้มก่อดำ
อันนี้จะใหม่หน่อย
อืม
ตรงนี้อ่า
เป็นพระใหม่นะ
พวกสิงคโปร์
ครับ
เขามาเหมาไป เอ้ามีอันเดียวแล้ว
โอ้
<laughs> จะโชว์หน่อยหน้าสวย
สามร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ซุ้มกอ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นเหมาไปสี่กล่อง
อ๋อ
สี่ร้อยองค์
อืม
เขาบอกสวย
กล่องละร้อย ซุ้มกอ มีกูมึงไม่จนนะ รุ่น สิงคโปร์เหมาไปเลยพี่
ฮะ
นี่พระซุ้มกอต้นกำเนิดทุกคนต้นกำเนิด
ใช่ฮะ
นะครับ เก่าๆนี่พิพิธภัณฑ์มีให้ดูไหมพี่หรือว่าไม่
ไม่มี
ไม่มีนะ
มีแต่ของหลวงตาหลวงตาก็ห่วงดูเหลือเกินเก็บไว้เซฟไหนก็ไม่รู้
<laughs> ครับ
คนแก่เนาะเขาก็กลัวไปทั่ว
อืม ใช่ครับ อันนี้ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรจิ๋วบูชา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นอะไรพี่ขาโต๊ะ อะไรเป็นสามกำแพงสามขา
อ่ากำแพงสามขา ใช่ครับ
อืม
อ่าเขาเขาก็เรียกกันขาโต๊ะเหมือนกัน
กำแพงสามขา อืม
แต่ว่านี่องค์ใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
นี่ขาจิ๋วสามขาจิ๋ว
อ๋อ อืม
เราไปทั่วทัวร์ไปเรื่อยนี่ครับ
อันนี้ก็สามขา
ครับ
สามขา เนื้ออะไรพี่
อันนี้จะเป็น
อืมดูแบบ
อะไรนะ
เก่าๆเลยนะ
เขาเรียกถ้าสมัยใหม่เขาเรียกอัลปาก้าแต่อันเก่าเขาเรียก ที่เป็นสนิมเขียว
อืม นิกเกิลวะพี่ นิกเกิลไหม หรือว่าไม่ใช่ <laughs> สนิมเขียว
เดี๋ยวเนี่ยบางทีมันก็ติดอยู่ตรงปากนะ
<laughs> ครับ พระซุ้มกอต้นกำเนิดทุกคนนะลองชมดูนะครับสนใจรุ่นไหนก็ลองโทรสอบถามดูนะ อืม
นะอยู่ดีก็ลืม
<laughs>
ขนาดไอ้นี่ผมนั่งนึกมันทั้งวันเลยว่ามันชื่อร้านอะไร
อ๋อ <laughs> สตาร์บัคเลย <laughs> ครับ
ลืมอะไรวะอะไรวะ
อันนี้ขนาดห้านิ้วสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สามขา สามขาหรือสี่ขานี่
อ่ารุ่นรุ่นนี้จะเป็นสี่ขามีขาหน้าด้วย
สี่ขาสี่ขา
แต่ชื่อจริงๆแล้วคือสามขา
อืมห้านิ้วอืม
มันเป็น
เป็นพระอะไรอ่ะพี่นี่พระชื่อมี
เป็น พระพุทธ พระเป็นพระพุทธเจ้าเหล่านี้แหละแต่เขาเรียกสามขาเมื่อก่อนจะเป็น
อ๋อสามขา
สมัยของสุโขทัยแต่ว่าทีเนี้ยเป็นช่างกำแพงทำ
อ๋อ ครับ
แต่เป็นสมัยของสุโขทัย
อืม อ๋อ
เก่าสุดแล้วครับ
อืมอืม
องค์ใหญ่จะเป็นองค์รุ่นนี้จะเป็นองค์เล็กอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับอยู่หน้าเนี่ยที่ดูองค์เล็ก
อ๋ออ่าครับ
จะมีก่อนหน้านั้นตอนปีหกหกสาม
อืม
นี่หกหก
นี่
ก่อนหน้านั้นจะเป็น
นี่สามนิ้วสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสามนิ้ว
ก่อนหน้านั้นจะเป็นไหนนะ
อันนี้ของปีไหนเนี่ย
อันนี้ครับอันนี้แหละแต่ว่ามันมันเหลืองอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม พระวิเชียร หลวงพ่อจงนะครับนะนี่
หลวงปู่วิเชียร เนี่ย นี่ใหม่
อ๋อ รุ่นเดียวกันนะครับปีหกหก เกจิที่ร่วมปลุกเสก อืม อืม มีราคาบอกอยู่นะ อันนี้พระวิเชียรนะครับ โมลี
นี่เป็นอดีตเจ้าวาด
เอาเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับพี่ พระวิเชียรโมลีนะ อันนี้รุ่นเก่าพี่ อันนี้
อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันอันนี้
ใหม่เหมือนกันใช่ไหม
อดีตเจ้าวาดซึ่ง นอนอยู่บนศาลานะครับ
อืม
เพิ่งมรณภาพเมื่อวันที่สิบห้ากันยาที่ผ่านมา
อ๋อ อดีตเจ้าอาวาสเหมือนกัน
ครับ
อืมอืม
พระเทพวชิระเมธีอดีตเจ้าคณะจังหวัด
ครับ ก็เป็นเหรียญเนื้ออะไรพี่ นี่เนื้อ
อาปาก้า
อาปาก้านะ
ครับอาปาก้าลงยา
เป็นเหรียญพัดยศนะครับ เหรียญพัดยศ ด้านหลังเป็นพระธาตุ พระบรมธาตุ นี่ต่อโคด อืม ก็มีประมาณนี้แล้วพี่ที่นี่
ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นอันใหญ่ละ
ส่วนใหญ่พวกนี้จะ พวกที่ เกษียณต่างๆเขาจะมาซื้อไปมอบให้คนที่ปลดเกษียณอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับอืมอืม อืม
อย่างเขาอยู่ไกลแต่ผมจะแนะนำให้เอาพระธาตุไปเพราะว่าเขาจะได้จำเราได้
ครับ
อันนี้ได้มาจากกำแพงเพชร
อ๋อ <laughs> นี่วัตถุมงคลของเมืองกำแพงเพชร นี่นะ สามขาแต่เมื่อกี้นี่มีสี่ขา
ฮะ
มันก็รุ่นเดียวกันแหละนะ
สี่ขา
ใช่
ฮะ
สามขา นี่นะ ตู้ของทางวัดนะครับ นี่ ก็ใครที่สนใจวัตถุมงคลนะ ติดต่อเบอร์นี้นะครับนะ ก็เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ พระซุ้มกอ นะ อันนี้ก็เป็นกุ ยอดขุนพล นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์แต่ละพิมพ์นะ ซุ้มกอ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะ
วันที่หนึ่งนี่จะมีหล่อพระอีก
อืม
หล่อพระที่พานกระต่าย
อืม
หลวงพ่อท่านวางงานไว้ตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ทีนี้ท่านมามรณะก่อน
อมรณะก่อนใช่ไหม
งานสุดท้ายที่จะไปทำให้กับท่าน
อืม อืม
วันนี้หนึ่งนี้ต้องเต็มที่ละ
ครับ
วัดนี้ก็จะเงียบๆแล้วทีนี้จะมีคนแค่เฝ้าเป็นบางจุด
<laughs> ครับที่วัดไหนพี่
อืมวัดว่าพ่อเตี้ย
อ๋อ
มันชื่อวัด ศรีพัฒนาราม
อ๋อวัดศรีพัฒนาราม
ชื่อชื่อเดิมคือชื่อวัดมะพอกเตี้ยวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งนะ หนึ่งธันวานะครับ
ครับ
อืม นี่ยอดขุนพลนะครับ ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับใครที่สนใจวัตถุมงคลเนาะ นี่บริเวณ ด้านในนะก็จะเป็นพระบรมธาตุนะก็ชมวัตถุมงคลนะของทางวัดอย่างจุใจเลยนะครับผมก็สามารถติดต่อนะสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มีบริการจัดส่งนะครับผมนะสำหรับพระซุ้มกอนะก็ผมก็ไม่มีโอกาสได้มาบ่อยนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมก็แวะนะ ถ่ายบรรยากาศนะให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ สำหรับ วัตถุมงคลนะครับวัด พระบรมธาตุนะกำแพงเพชรนะซุ้มกอที่โด่งดังนะต้นกำเนิดพระซุ้มกอเลยนะครับผมสุดยอดวัตถุมงคลอีก รุ่นหนึ่งนะครับผมที่ ได้รับความนิยมนะครับ นี่นะก็ เป็น พระธาตุนะครับอย่างสวยเลยนะครับ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นพระวิหาร นะ พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปนะตรงด้านนี้ ก็สามารถเข้าไปดูได้ นะครับบริเวณด้านในนะครับ ก็เขาห้ามถ่ายนะ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ <laughs> ทุกคนนะครับ ก็จะมี หลายๆจุดเลยนะที่ให้เราได้เดินชมกันนะครับนี่อย่างพระบรมธาตุนะนี่ตรงนี้นะครับ นี่สวยๆงดงามนะทุกคนพามา ฝาก เอฟ ซี กันนะครับถ่ายรูปบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับ นี่ก็เดินสักรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะหรือว่าใครสะดวกเดินสักสามรอบนะวนพระบรมธาตุนะกับพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมบริเวณพระบรมธาตุนะวัดพระบรมธาตุกำแพงเพชรนะครับผมก็เรียนเชิญเลยนะครับสามารถมาเที่ยวกันได้นะอยู่ในตัวเมืองของเอ่อเมืองกำแพงเพชรเลยนะครับ นี่บรรยากาศ นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ต้นกำเนิด พระซุ้มก่อนะครับ โอ้ สวยงาม นะครับ อ่ะสำหรับ วันนี้นะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมมีโอกาส หน้าเดี๋ยวมาใหม่นะครับผมสำหรับ กำแพงเพชรนะแล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยว่าจะไปวัดไหนนะครับก็จะ อัปเดตนะครับให้ ทุกท่านได้รับชมกัน นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ